สวัสดีครับ วันนี้ก็แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ อีกหนึ่งลำนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota นะครับ Altis 1.6G นะครับ ปี 2018 นะครับ คันนี้ 1.6G Minor Change นะครับ คันนี้หน้าใหม่แล้วนะครับ กุญแจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กุญแจ กดล็อกนะครับ เปิดได้นะครับ ปลดล็อกจากรีโมทได้นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายจาก รีโมทได้นะครับ สำหรับ พิเศษคันนี้นะครับก็คือ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ หูพับปรับไฟฟ้านะครับ เราปิดอันนี้คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับ คันนี้นะครับราคาเขาอยู่ที่ 492,000 นะครับคันนี้สามารถจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ได้นะครับล้อแม็กเขาก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ยางนะครับ 205/55R นะครับ R16 ยางมิชลินเลยนะครับคันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ รถรับเข้ามาขายตามสภาพนะครับ แต่มีการรับประกันจากโตโยต้า ชัวร์ของเรานะครับก็คือไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ทะเบียน 7308 นะครับ ทะเบียนสวยมากๆเลยนะครับ จะเป็นรุ่น Altis Corolla Altis นะครับ 1.6G นะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ ด้านในนะครับเบาะเป็นสีเบจนะครับ กุญแจนะครับ เป็นปุ่ม push start นะครับ ไมล์นะครับเขาจะอยู่ที่ 130,217 กิโล ไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถปรับโหมดนวดได้นะครับ เวลาลูกค้าขึ้นเขาหรือว่า เร่งแซงนะครับ ก็สามารถใช้เกียร์มาที่เกียร์ manual ได้นะครับ นี่นะครับ เบาะของเขานะครับ ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ หลังนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า Altis นะครับ ค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับ กว้างขวางนะครับ สะดวกสบายนะครับ ภายในสะอาดสะอาดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลล์กันได้นะครับ ที่เบอร์ 098-555-4988 นะครับ สำหรับคันนี้สามารถ จัด ยอดเต็มได้นะครับ หมายความว่าลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพอะไร รับเงินสดหรือว่ารับเงินผ่านบัญชีนะครับ มีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนก็สามารถออกได้นะครับ ยังไงทักเข้ามาสอบถามนะครับโปรโมชั่นนะครับกับเซลล์กันนะครับที่โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 098-555-4988 นะครับ สวัสดีครับ
1, 2, 3, 4, 5, 6.